นักเรียนคะจากคาบที่แล้ว เราได้ทดสอบการไม่มีตากับไม่มีหูใช่ไหมคะ เดี๋ยวรอบนี้เราจะมาทดสอบอีกหนึ่งอวัยวะค่ะ ก็คือ จมูกได้บอกคุณครูสิคะว่าจมูกทำหน้าที่อะไรคะ หายใจ หายใจดมกลิ่นใช่ไหมคะ มนุษย์เราเป็นสิ่งมีชีวิต มนุษย์เราต้องหายใจใช่ไหมลูก ทีนี้นอกจากหายใจมนุษย์เรายังมีความสามารถในการจดจำกลิ่นได้ด้วยใช่ไหมคะ ทีนี้กิจกรรมถัดไป กิจกรรมถัดไปคุณครูจะพานักเรียนไปทดสอบการได้รับกลิ่นของจมูกเรา ทีนี้คุณครูมีเทคนิคให้นักเรียนอย่างหนึ่ง เทคนิคคือในการดมในรายวิชาวิทยาศาสตร์ เราจะไม่ดมแบบนี้นะ ไม่เอา เพราะเดี๋ยวจมูกเราจะพังเข้าใจปะเราจะต้องมีเทคนิคการดมเอาดู เทคนิคการดมคือหยิบขึ้นมา แล้วใช้มือในการพัดแล้วก็ดม โอเคไหมคะ แบบนี้จะไม่เป็นอันตรายกับ จมูกของเราอีกหนึ่งรอบนะ ถ้าคุณครูบอกให้หนูดม หนูใช้มือพัดกลิ่นแบบนี้แล้วดมเข้าใจไหมคะ โอเค ต่อไปกิจกรรมวันนี้ค่ะครูเก๋เราจะให้เด็กๆลองดมอะไรคะ
ดมน้ำส้มสายชู เด็กๆรู้ใช่ไหมคะมาดูอุปกรณ์ก่อนอุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้คือ น้ำเปล่านะคะไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะลูกแล้วก็แก้วใสนะคะทั้งหมด6ใบ
น้ำเปล่า ต่อไป
น้ำส้มสายชูนะคะเตรียมไว้ให้แล้วนะคะ หลอดหยดอยู่ในตะกร้า
ครูเก๋บอกเทคนิคการใช้หลอดหยดหน่อย
วิธีการนะคะให้หนูจุ่มลงบีบก่อนแล้วก็จุ่มลงไปนะคะแล้วก็ปล่อยปึ้ง เข้าใจไหมคะแล้วหนูก็หยด หยดหยดเดี๋ยวจะบอกว่าแต่ละแก้วหยดกี่หยดนะลูกนะอ่ะช้อนพลาสติก ช้อนพลาสติกอ่ะแล้วก็กระดาษสี่เหลี่ยมนะคะเอาไว้ปิดนะลูกนะเอาไว้ปิดนะคะ
ปิด จะได้กลิ่นไม่รบกวนกัน
มาดูนะคะต่อไป
วิธีการ ขั้นตอนที่หนึ่ง สมาชิกคนที่หนึ่งค่ะเอาคนนี้คนที่นั่งตรงนี้ตำแหน่งนี้โอเคไหมคะ
ดิน
หยิบเพื่อหยิบเหยือกน้ำค่ะเอายืน
คุณลี
เราสมาชิกคนที่หนึ่งยืน เรามีแก้วทั้งหมด 6 ใบเรียงอยู่ข้างหน้านักเรียนใช่ไหมคะ ต่อไปวิธีการคือ ให้นักเรียนหยิบ น้ำส้มไม่ต้องหยิบวางไว้ใช้ dropper ออกแรงบีบบีบเสร็จนะ แล้วจุ่มลงไป จุ่มเสร็จปล่อย โอเคไหมคะเสร็จแล้วให้หยด ในแก้วใบที่ 1จำนวน1หยดอ่ะทำค่ะแต่ละ พอ นักเรียนใช้อวัยวะอะไรในการดมกลิ่นคะลูก จมูกไหนบอกคุณครูซิว่าคะว่าแก้วใบแรกเราหยดน้ำส้มสายชูเพียงหนึ่งหยดกลิ่นเป็นยังไงคะ กลิ่นบางใช่ไหมกลิ่นบางแต่ถ้าแก้วใบสุดท้ายเราหยดน้ำส้มสายชู32หยดกลิ่นเป็นไงคะกลิ่นแรงแสดงว่าน้ำส้มสายชูเนี่ยยิ่งทำให้กลิ่นเป็นยังไงขึ้นลูกแรงขึ้นโอเคเก่งมาก